สวัสดีครับผม มื้อนี้ออกลุยงานไถครับผม นี่ก็เป็นงานไถหมู่บ้านติดกันกับบ้านผมนะครับผม ไถหักคอครับผม โอ้ ไฮ่นาครับผม นี่ครับ ไฮ่นา พอดีสิขวะเป็นไฮ่ใหญ่ก็บ่ได้ครับผม <coughs> พื้นที่ 16 ไร่ครับผม นี่ครับ เปิ้นไปหาป่า หากกไม้ใหญ่นะครับผม แล้วก็ล่องเถียง นี่ครับผม อ้อม เพิ่งเริ่มงานครับผม ออกมาตั้งแต่ตี 5 ครับผม แต่ว่าเพื่อมาฮอด แล้วก็เพื่อเจ้าของนาลงมาบอกนะครับผม ลงมาบอกเขตแดน ก็เลย คันแม่นลงมากะไถเลยนี่ แล้วไปหลายไฮ่แล้วครับผม นักล่ายอดไร่ครับผม กะลุยคือเก่าครับผม ตัวเล็ก 36 กับ 50 มุมสูงครับผม นี่ครับ เพิ่งไถได้ 5 ไฮ่ มีแต่ไฮ่น้อยๆ ครับผม ไฮ่นามันบ่เป็นเหลี่ยมนะครับผม ไฮ่นาตะเก่าตะกี้ นี่ครับ ซุมยังบ่ได้ไถไปฮอดเขตที่เขาไถแล้วนะครับผม นี่ครับ พื้นที่ 16 ไร่ น่าจะบ่ายครับผม มื้อนี้เจอไฮ่นาน้อย เอาบรรยากาศนั่งกินข้าวครับผม นั่งกินข้าวเช้านะครับ มาตั้งแต่ดึก แล้วก็บัดนี้ก็สิได้ลุยงานครับผม คลิปนี้ก็สิเอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไถก่อนนะครับผม ครับ สวัสดีครับ